สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่20นะคะเดือนสิงหาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ นะคะแอดผ้าไฟพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ห้วยขาแข้งค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยห่อน แนวทางจากปู่ห้วยขาแข้งตำลาวนะพี่น้องคะตำลาวของปู่ห้วยขาแข้งงวดที่ผ่านมานี่เขามาเป็น95เด้อพี่น้องเด้อเขามาเป็น95ตรงๆนะคะพี่น้องคะ แล้วก็รัฐบาลไทยของปู่นี่ก็บ่แพ้กันที่พี่น้องรัฐบาลไทยของปู่แล้วก็เขานะคะเขา มาเป็น3663นะคะในขันมนเนี่ยมี369นะคะพี่น้องคะก็เขานะคะพี่น้องคะแล้วปู่แล้วก็สิขึ้นไปอีกอยู่สำหรับ แนวทาง รัฐบาลไทยนะคะเป็นมือใดเดี๋ยวเบิ่งเลยว่าสิมาแจ้งสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะอย่าเพิ่งออกไปนะคะอย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งออกไปเห็นตัวเลขแล้วอย่าเพิ่งออกไปเพราะว่าไอ้สิแจ้งมือวันที่ ปู่แล้วสิขึ้นไปจังหวัดตากนะคะเพื่อไป นี่แหละ ขอแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะซึ่งตอนนี้ ปู่เราได้อัน พระพุทธรูปของดีมาใหม่ที่พี่น้อง แนวทางของปู่เราเขารัฐบาลไทยแล้วก็เขาตำลาวแล้วก็เขาพ่อพี่น้องคะตั้งแต่ได้ ของดีมาตั้งแต่ได้พระพุทธรูปองค์นี้มาเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางมื้อนี้ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าได้ยินแนวทางแล้วอย่าเพิ่งออกไปนะคะเดี๋ยวอาจสิแจ้งว่าปู่แล้วสิขึ้นไปจังหวัดตากมื้อใดนะคะพี่น้องคะ เอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่นะคะตำลาวเนาะ มี208นะคะ208นะคะพี่น้องคะ208ตัดเลน2820นะคะพี่น้องคะ208 2820ตัวกันคือ73นะคะพี่น้องคะ208 2820ตัวกัน73พ่อแม่พี่น้องคะมาแคปหน้าจอกันเลยเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องบางท่านบางคนอาจสิใจฮ้อนนะพี่น้องแต่ว่าเห็นแล้วอย่าเพิ่งออกไปนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเบิ่งว่าสิแจ้งว่าปู่แล้วสิขึ้นเหนือเพื่อไป รัฐบาลไทยมือใดนะคะ เอาแนวทางของปู่ห้วยขาแข้งตำลาวแรกนี้นะคะพี่น้องคะ208นะคะพี่น้องคะ208 2820ตัวกัน73นะคะพี่น้องคะ208 2820ตัวกัน73นะคะพี่น้องคะบัดนี้แนวทางของปู่หัวที่ผ่านมานี่เขามาเป็น95ตรงๆนะคะอันนี้สำหรับแนวทางตำลาวเนาะรัฐบาลไทยของปู่เรากับเขาตั้งแต่ปู่เรามีของดีนี่เขาทุกงวดนะคะพี่น้องคะบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าตำลาวนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะบัดนี้แนวทาง สำหรับปู่เราสิขึ้นไป ตัวแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ปู่ลาวสิเดินทางมื้อวันที่ 26 นะคะ วันที่ 26 นะคะ พี่น้องคะ เดินทางขึ้นไปจังหวัดตากนะคะ พี่น้องคะ เดินทางขึ้นไปจังหวัดตากเนาะพี่น้อง บัดนี้ปู่ลาวก็เลยว่า มันก็มีค่าเดินทางค่าหยังเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ให้โทรไปหาปู่นะคะ ผู้ใดสิอยากซอยค่าน้ำมันค่าน้ำมูกอิหยัง ผู้ละ 10 บาท 20 บาทนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าปู่ลาวสิไปเอาแนวทางรัฐบาลไทยมาให้เฮานะคะ พี่น้องคะ ปู่ลาวก็เลยฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้พ่อพี่น้องจดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของปู่นี่แหละพี่น้องคะ หรือว่าพ่อพี่น้องสิโทรไปถามวัตถุมงคลของปู่นะคะ หรือว่าสิโทรไปถามน้ำมันเลียงผา หรือว่าสิโทรไปถามอันใด โทรไปคุยกับปู่ก็ได้นะคะ พี่น้องคะ เบอร์โทรจดเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบอร์โทรจดเอานะคะ พี่น้องคะ 081 นะคะ พี่น้อง 383 6798 นะคะ 081 383 6798 พ่อพี่น้องฟังบ่ทัน ย้อนกลับไปฟังอีกรอบนึงนะคะ สำหรับเบอร์โทรของปู่นะคะ ปู่ลาวก็ฝากมาเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ลาวฝากมานะคะ แอดก็เว้าตามที่ปู่เว้า แต่ว่าถ้าสิถามเรื่องวัตถุมงคลอีหยังนะคะ ที่บูชา ก็โทรไปหาปู่เพิ่นโดยตรงนะคะ รายละเอียดต่างๆแอดบ่รู้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ แอดบ่รู้นะคะ พี่น้องคะ โทรไปหาปู่ลาวโดยตรงนะคะ พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่ห้วยขาแข้ง แนวทางตำลาวนะคะ มีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่ง ทั้งเบิดทั้งมวลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ห้วยขาแข้งค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ พ่อแม่พี่น้องมีคำติชมอีหยัง มีคำแนะนำอีหยัง อยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด ของเซียนท่านใด คอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามานะคะ พี่น้องคะ ส่วนแนวทางของคุณตาทองสุขเนาะ เดี๋ยวแอดสิไปติดตามให้นะคะ พี่น้องคะ คอมเมนต์เข้ามาว่าพ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามของผู้ใดนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็หาเทื่อมีเซียนมีอาจารย์กำลังฟังคลิปนี้อยู่เนาะ โทรมาหาเบิ่งด้วยได้นะคะ ถ้าเซียนถ้าอาจารย์อยากวางแนวทางเพื่อฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องทางช่องนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์นะคะ ถ้าโทรมาแล้วแอดบ่ได้รับ แอดสิโทรกลับเด้อพี่น้องเด้อ แอดสิโทรกลับนะคะ หรือว่าสะดวกแอดไอดีไลน์มาก็ได้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอา ก็มีประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้แนวทางของปู่ห้วยขาแข้งนะคะ ถ้าติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึงคือรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยนี่ปู่ก็แม่นคือกันนะคะ พี่น้องคะ แม่นคือกันนะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้อากาศิเว้าให้ครบจบใน 8 นาทีคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อเว้าให้ครบจบใน 8 นาทีคือเก่านะคะพี่น้องค่ะ ฮ้อนที่เดี๋ยวนี้นะคะพ่อพี่น้องฮ้อนอยู่แต่ว่าฝนบ่ตกนะคะมื้อนี้ ฝนบ่ตก ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดแน่คะพี่น้องคะตั้งแต่ตองวดมาพากันฝันไปฝันว่าจังไดมาเว้าสู่เบิ่งแล้วรวยฟังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วรวยกับฝันจังซั่นล่ะคือจังเคยเว้าให้ฟังแหละพี่น้องแอดฝันสองเที่ยน่ะเคยเว้าให้ฟังนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ฝันตั้งแต่ มื้อหลังต่องวด ฝันมื้อวันที่17นะคะแล้วก็ฝันมื้อวาน มื้อวานอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้องคะหั่นละฝันสองเทื่อก็ฝันอยู่ แต่ฝันจำบ่ได้นะคะจำได้อยู่สองเทื่อเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องคะฝันจำได้อยู่สองเทื่อเท่านั้นนะคะพี่น้อง เอาพี่น้องมื้อนี้นะคะแนวทางของปู่ห้วยขาแข้งตำลาว มีเพียงส่ำนี้เนาะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยก็สิเป็นแนวทางของปู่บุญมีเด้อพี่น้องเด้อ ปู่บุญมีแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะปู่บุญมีแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาที่เราเห็นน่ะ ที่เราเห็น3ตัวเม็ดเดียวนะพี่น้อง846แม่เกือบถ้าเป็น4เป็น5นี่เราสิ3ตัวโตเลยดิพี่น้องเราเห็นเป็น4เราเห็นเป็น846พอประกาศผลปุ๊บ FC ท่านหนึ่งเพิ่นโทรมานะคะเพิ่นว่าเพิ่นก็ซื้อตามปู่นั่นแหละ846เพิ่นบ่ได้เพิ่มแต้มโอ้แต่ว่าอันนั้นดอกนั้นเพิ่นให้ดอกเดียวเลย846ดอกเดียวเลยว่าซั่นพ่อพี่น้องคะ ถ้ามันถึงนี่ก็เฮ้แล้วพี่น้องเนาะอันนี้พีดอันแต้มเดียวนึงแต้มเดียวเท่านั้นนะคะพ่อพี่น้องคะ กับว่าเป็นหยังพี่น้อง แนวทางกับมีเขามีหลุดเนาะงวดนี้เราก็เนี่ยล่ะที่อาศิลงเนี่ยเราก็ได้มาแล้ว เป็นแนวทางความฝันนะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางความฝันได้2คู่2หางเท่านั้นพ่อพี่น้องผู้ใดว่าได้กดติดตามเอาไว้นะคะอย่าลืมกดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อที่สิได้บ่พลาดนะคะกับแนวทางที่เบิ่งแล้วรวยหามาให้นะคะพี่น้องคะ กดติดตามเอาไว้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะค่ะไปพี่น้องเนาะ เอาขอเวลาอีก1นาทีเด้อพี่น้องเด้อขอเวลาอีก1นาทีนะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้ของปู่ห้วยขาแข้งพ่อพี่น้องมักชอบแนวทางของปู่อย่าลืมจัดนะคะพ่อพี่น้องคะจัดด้วยนะคะพี่น้องคะ แนวทางของปู่เล่านี่ก็บ่หลายดอกพี่น้อง ตะกี้เราให้หายคู่เดียวตัวเราหายคู่เดียวมาโดดๆเลยนะคะแต่ว่าไปตัดเอา2ตัวนะคะพี่น้องคะ เอาก็เว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องเด้อเว้าสู่กันฟังสำหรับแนวทางแรกนี้นะคะแนวทางของปู่ห้วยขาแข้งค่ะพี่น้องคะผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนำกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเอาเด้อเวลาแล้วบัดนี้ครบเวลาแล้วบัดนี้พ่อพี่น้องคะบัดนี้หมอลำก็สิลงหานนี่พี่น้องบัดนี้หมอลำก็สิลงหานแล้วนะคะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ